โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมในเกม Red Dead Redemption นะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาเล่นดูสภาพบรรยากาศภายในเกมนะครับ ว่าปัจจุบันเกมนี้ยังน่าเล่นอยู่ไหม ก็สำหรับสเปคคอมที่ผมใช้นะครับ ก็เป็น Ryzen เจ็ด สี่พันแปดร้อย เอช นะครับ กับ การ์ดจอ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ สี่ กิกะไบต์ นะครับ จะมาลองดูว่าเกม Red Dead Redemption ภาคที่สองเนี่ยจะเล่นไหวไหมครับ เราก็มาดูกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกม Red Dead Redemption ภาคที่สอง ก็สภาพบรรยากาศภายในเกมก็ถือว่า Rockstar เนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ รายละเอียดของม้าของพืชพันธุ์ต้นไม้บรรยากาศภายในเกมถือว่าใช้ได้เลยครับ จากคะแนนเต็มสิบผมให้ เก้าจุดห้า เลยครับ ในสภาพบรรยากาศอย่างนี้ ตอนนี้ผมก็ยังมีภารกิจเหลืออยู่อีกประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำหรอก วันๆก็เอาวิ่งดูบรรยากาศบรรยากาศตอนนี้ไม่รู้กี่โมงอะ ใกล้มืดยังวะ สำหรับภาพที่ผมปรับภายในเกมนะครับ อันนี้ก็สำหรับใครที่ใช้สเปคคล้ายๆผม หรือว่าสเปคน้อยกว่าผมนิดนึงนะครับ ก็ผมปรับภาพตามนี้เลยนะครับผม ก็ พันเก้าร้อยยี่สิบคูณพันแปดสิบ นะครับ จอ หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ VSync Off นะครับ NVIDIA Reflex นะครับ ผมเปิด Enable Boost นะครับ ไม่งั้นไม่ไหวเนาะ ก็ Triple Buffering นะครับ On นะ ที่เหลือก็ดูเอาเองเลยครับ Ultra ผสม Medium นะ ก็พอเล่นได้นะครับ ยังถือว่าปรับไม่สุดนะครับ เพราะแรมการ์ดจอเนี่ยไม่พอนะ ถ้าปรับสุดเนี่ยแรมการ์ดจอดันไปหกจิกกันเลยทีเดียว เอาละคุณผู้ชมเราก็เจอเหตุการณ์ฆ่าไถ่แล้วนะ เหมือนจะมีคนพยายามจะปล้นเรานะ เรารอดูสักพักก่อน ลองลงไปหาเขา น่าจะเป็นโจรนะพวกนี้ โจรฆ่าไถ่นะ แบบพวกเป็น เขาเรียกว่าเป็นยังไงอะ เป็นนักล่าค่าหัวนะ พวกนี้มาล่าค่าหัวเราโดยเฉพาะเลย แต่เราไม่เป็นไรครับ เราเป็นอาเธอร์นะ อาเธอร์เก่งอยู่แล้ว เรายิงเขาไปคนเดียวเราก็ไหวเนาะ มานี่ลูกพ่อ ไอ้ลูกชาย มานี่หน่อยสิ ไม่มาด้วย แสดงว่าตกใจอยู่ปะ เราไปกันต่อดีกว่านะ เอาแล้ว เราเหมือนจะเจอจุดภารกิจแล้วนะครับ เป็นภารกิจอะไรสักอย่าง เป็นภารกิจขอเอา อยู่ไหมหรือว่า สวอนสันอยู่นี่ไหม เข้ามาเลย มิสเตอร์มอร์แกน ฉันดูแกมาหลายรอบแล้ว
Then your God has finally deserted you. What you talking about?
พูดเรื่องอะไรอะ
I have removed myself from Morpheus's embrace. No more shall I
อ๋อ มันได้ไปอีกแล้ว การพนันมีเสียกับเสียอย่างเดียวนะครับ ผมเตือนไว้ก่อน เรากดออกดีกว่า ก่อนที่เราจะเสียหมดตัว
This is getting too rich for me.
รีบได้เดี๋ยวที่ไม่เอา ต่อไปภารกิจให้ไปหาใครอะ เมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านไม่ทัน อ่านไม่ทันนะ โอเค ไอ้ลูกชาย คือม้าเรา เฮ้ย เสียงอยู่นี่ อะไรอ่ะ มันทำอะไรกันอ่ะ ทะเลาะกันเหรอ ปล่อยฉันนะ อยู่นิ่งๆดิ ไอ้แกมีปัญหาอะไร เข้ามาดิ เออ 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 นี่ ชกเข้าไป เล่นงี้เหรอ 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 หมัดซ้าย หมัดขวา หมัดซ้าย หมัดขวา แกต้องล้มดิ หมัดซ้าย หมัดซ้าย หมัดขวาบล็อก บล็อกไม่ได้เหรอ ฉันจะฆ่าแก ขอหน่อยละกัน นี่ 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 เข้าหน้าไป เราต้องไปตามล่าไอ้นั่น ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปฟ้องว่าเราไปฆ่าเพื่อนมันนะ แกจะไปไหน อยู่นิ่งๆสิ พ่อหนุ่มหน้ามน แน่จริงก็ตามให้ทันดิ แม่งเอ้ย ฉันบอกให้หยุด เมื่อกี้ เมื่อกี้จะไปไหน เมื่อกี้ฉันว่า
You understand me? Yep. I I won't tell a soul. I promise. Just don't trust you.
ไม่ ไม่ยอมฟัง เราก็จัดการสิ ตอนนี้เราจะไปที่ไหนกันดี เหตุการณ์ในนี้วุ่นวายมากนะครับ ผมอาจจะแปลมั่วนะครับผมตามอารมณ์ของผมเนาะ ตอนนี้ให้ไปหา อ่า ริเวอร์ ริเวอร์เลนปะ ไม่แน่ใจนะครับ มันอยู่บนสะพานนะไม่รู้ว่าทำอะไร เหมือน เหมือนมันกำลังจะเมานะ <laughs> มันเล่นอะไรของมัน
Damn it! What? It appears to like this place and wants to stay.
จะทำอะไรอะ ขาติด
Twist your leg, you drunken
โอ้ย รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว ไป เกือบไป ไอ ไอรีเวนเนี่ย คือมันเมานะ <laughs> แล้วมันไปเดินบนรางรถไฟทำไมก่อน เดินให้ขาติดนะ <laughs> เออ มึงอย่า มึงอย่า เมื่อกี้มึงทำอะไรของมึงอะ ทำอะไรของมึงเหรอ
Throwing me off a bridge like that!
เดินไปบนรางรถไฟเหรอ
You crazy bastard!
แกมันบ้าไปแล้วอยู่บนรางรถไฟเนี่ย รถไฟมันจะชนตายนะ
Again, Mister Morgan!
แกพูดใหม่ดิ แกว่าฉันมันเลวเหรอ ขอโทษได้ไหมล่ะ
I wish I was different.
ฉันแค่ ฉันไม่รู้เลย
Let's get you home.
ปะ กลับบ้านไปซะ บ้านเหรอ ใช่
Wonderful idea.
มันเป็นความคิดที่
Margaret, who's Margaret?
ก็รู้สึกไอ้นี่มันเมาเนาะ เออ แล้วมันไป แล้วมันจะให้เรากลับ พามันกลับไปบ้าน คือมันเมาแล้วมันก็นอนลงไปเลย ตอนนี้นะครับ เราก็เอาไอ้รีเวนเนี่ย ผมขอเรียกว่าไอ้รีเวนนะครับ รีเวน รีเวนนะครับ ก็เอามานอนที่เต็นท์นะครับ นอนที่บ้านของมันนั่นแหละ เออ นอนไปซะ
Better sneak your way to salvation.
ในระหว่างที่ฉันนอน โอ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Usual.
Poor bastard.
Exactly.
Well, thank you, Mister
ขอบคุณนะ มิสเตอร์มอร์แกน
Keep an eye.
เดี๋ยวฉันจะดูจับตาดูเขาเอง ขอให้นายโชคดีนะ และขอให้โชคดีจริงๆ โอเคนะครับ ก็สำหรับ Red Dead Redemption ใน part นี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือใครอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับในเกม Red Dead เนี่ย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผม See you again next time.